สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับเราอยู่กันที่เดิมครับศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A ต้นยูสคาร์นะครับมาพบกับผมต้นเหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งโฉมหน้าใหม่ๆนะครับใช้งานน้อยๆนะครับเป็น All New Isuzu Mu-X นะครับรุ่น 1.9 Active นะครับคันนี้ปี 2022 แท้เลขไมล์ 20,000 กว่าโลครับเพื่อนๆนะครับเข้าใหม่ล่าสุดนะครับสีออกสีบอลเทาสวยงาม นะครับคันนี้ใครกำลังตามหารถมือ2นะครับแต่ว่าอยากได้สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงก็ต้องจัดเลยครับคันนี้เจ้า Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 Active นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับอยู่ตรงหน้าผมนี้แล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตในราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ 899,000 บาทเท่านั้นใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนี่ฮะ โฉมหน้าหน้าตาของเขานะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ 1.9 นะครับ Active Auto นะครับ คันนี้ปี 2022 แท้นะครับผมนี่ครับวนรอบคันให้ดูกันเลยนะฮะ นี่ครับ สีบรอนซ์นะครับสวยงามนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับสีเงินนะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับไฟท้าย LED สวยงามเลยนะครับมีความโฉบเฉี่ยวนะครับทันสมัยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยครับคันนี้นี่ครับ ใครที่สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รถเข้ามาใหม่นะครับ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับสีสวยด้วย นะครับเป็นสีออกสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์ออกเทาๆหน่อยนะครับสวยงามนี่ฮะ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ ไฟท้ายสวยนะให้ดูไฟท้ายกันก่อนนะไฟท้ายนี่ซ้ายขวา สวยงามเดิมๆเลยนะครับเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ ไฟถอยต่างๆนะครับเหลี่ยมสันประตูนะครับ ช่องไฟต่างๆเหลี่ยมสันประตูเดิมๆโรงงานนะครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานทุกบานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาแต่อย่างใดนะครับ รถพร้อมใช้งานครับคุณผู้ชมนี่ครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกบานหลังนะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้า diffusion ด้านหลังเป็นดำนะครับ นี่ครับดีไซน์ตัวรถสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับตัวเหล็กชักลากต่างๆก็อยู่ครบนะครับล้อยางอะไหล่ ต่างๆอยู่ครบหมดครับเพื่อนๆนะครับนี่ฮะ เปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับ นี่ฮะ ด้านในนะครับ นี่ครับเป็นเบาะ3แถว แบบ7ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับ ตัว Active นะฮะจะเป็นเบาะผ้านะครับคุณผู้ชมเบาะผ้านะฮะตัว Active เป็นเบาะผ้านะครับ สวยงามนะครับเบาะผ้านะครับ ด้านหลังก็จะมี power outlet นะครับ ที่เสียบชาร์จแบตนะฮะไฟต่างๆนะครับมีตัวหูเกี่ยวตาข่ายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมีหูขึ้นมาก็สามารถเปิดได้นะครับมี ที่สำหรับเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับรถเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะก็มาอัปเดตรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะ รถสวยนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานตะเข็บซีลเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน นะครับสภาพแรกเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า All New Isuzu MU-X นะครับ 1.9 Active นะครับปี 2022 แท้นะครับคันนี้ นะฮะราคา 899,000 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาหรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเรามี2สีนะมีสีขาวมุกนะครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็มีสีบรอนซ์เทาคันนี้เข้ามาใหม่คันหนึ่งเป็นตัว 1.9 Active ทั้ง2คันเลยนะครับ นี่ครับล้อเดิมๆโรงงานนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานก็แม็ก 17 นิ้วนะครับมาพร้อมซีรีส์ยาง 265/65 ใส่มาด้วยยาง Bridgestone นะครับมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนี่ครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะครับดอกไขบิดสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับตัว Active นะครับ 1.9 นะครับเพื่อนๆให้ดูรอบคันกันนี่ครับความสวยงาม รอบคันของเจ้า All New Isuzu Mu X คันนี้นะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าฮะให้ดูนี่ครับไฟหน้าสวยใสเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะกระจังหน้าก็มาด้วยคิ้วดำนะฮะตัดด้วยสีเทา นะครับสวยงามนะครับ ดำเทานะครับ คิ้วโลโก้เป็นโครเมียมตัวรถนะครับบอดี้เดิมสีสวยครับดูแลรักษาง่าย นะครับไฟหน้าซ้ายขวาก็จะเป็นกรอบไฟคิ้วไฟสีดำนะครับสวยใสแบบนี้เลยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับมีมาพร้อมโปรเจคเตอร์ Daytime LED นะครับสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะด้านหน้านะครับ สำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับส่วนไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างจะไม่มีจะมีตัวไฟเลี้ยวที่บริเวณแก้มตรงนี้นะฮะถือว่า รายละเอียดตัวรถก็โครงสร้างเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลยครับเดี๋ยวเรา ดูรอบคันกันไปแล้วภายนอกนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อเลยก็เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับภายในนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับด้านในนะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับเปิดประตูให้ดูกันเลย เบาะภายในจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะผ้าเดิมโรงงานเลย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างชิ้นส่วนองค์ประกอบต่างๆก็เป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดัดแปลงแต่งเติมแต่อย่างใด นะครับโครงสร้างก็เดิมๆแบบนี้ครับให้ดูกันแบบชัดๆนะอย่างน็อตกาบประตูก็ใหม่ๆเลยนะครับโค้ดเดิมโรงงานเม็ดอาร์ค น็อตเดิมนะครับไม่มีการถอดนะครับน็อตกาบประตูนี่ฮะ นี่ครับทั้งบนและล่างเลยนะฮะ4ตัวก็จะเป็น น็อตสีเดียวกันเลยนะฮะไม่มีรอยประแจขันนะครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยนี่ฝั่งซ้าย แล้วก็มาดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับ เม็ดอาร์คบานประตูนะครับนี่ครับคมชัดชัดเจนนะครับเพื่อนๆ All New Isuzu MU-X นะครับ 1.9 Active นะครับ 2022 แท้ไมล์ 20,000 กว่าโล นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับราคา 899,000 บาทนะครับใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ต้องการรถคันนี้ไปใช้งานนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะฮะได้โฉมใหม่ด้วยนะครับได้ตัวใหม่หน้าใหม่ นะครับเกียร์ออโต้ครับด้านในครับมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ รุ่นนี้จะมีเบรกโฮ นะครับเป็นออโต้โฮให้แล้วนะครับใช้งานดีสำหรับในเมืองเวลาติดจอดไฟแดงบ่อยๆเนี่ยกดออโต้โฮเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์ D เกียร์ N บ่อยๆนะครับพอเราแตะคันเร่งครับออโต้โฮก็ทำก็ปลดล็อกให้เราเลยนะครับนี่ฮะโดยที่เกียร์ยังอยู่ตำแหน่ง D อยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โหมด off idling มีให้นะครับการลื่นไถลมีนะครับเกียร์แบบ อิเล็กทรอนิกส์สวยงามหัวเกียร์ทรงสปอร์ตดีไซน์สวยงามนะครับ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้งานนะครับถือว่าใช้งานได้ ค่อนข้างครบครันนะครับ สำหรับตัวเริ่มต้นก็ราคาย่อมเยานะครับ 899,000 บาทดีไซน์สวยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการแบบออปชั่นอะไรมากมาย นะเอาไว้ใช้งานชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ บางทีเนี่ยเราใช้งานก็ไม่ต้องการออปชั่นอะไรมากมายขอให้เป็นรถที่สภาพดีนะฮะไมล์น้อยโครงสร้างเดิมนะครับอย่างนี้ นะครับออปชั่นต่างๆเผลอๆไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ cruise control เนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคุณผู้ชมก็ใช้งานตามปกตินะครับใช้งานเกียร์ปกติเลยนะครับการลื่นไถลอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่เขามีมาให้นะครับนี่ครับ ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับผมนี่ครับดูฝั่งซ้ายกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันบ้างนะครับพอดูฝั่งขวาเสร็จก็จะเข้าไปด้านในแล้วก็ไปทดลองขับกันสักหนึ่งรอบสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูฝั่งขวาก่อนนะครับ ฝั่งขวานะครับมาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คเห็นไหมฮะทุกบานประตู นะครับเม็ดอาร์คสวยงามเดิมๆโรงงานเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเลยนะฮะนี่ครับ นี่ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถราคาประหยัดนะครับ ได้โฉมใหม่ๆนะครับใช้งานน้อยๆก็ต้องจัดเลยครับเจ้า Isuzu MU-X คันนี้นะครับเพื่อนๆ All New Isuzu MU-X นะครับปี 2022 แท้นะครับคันนี้ เลขไมล์ก็ 20,000 กว่าโลเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะนี่ครับให้ดูกันก่อนนะฮะเพื่อนๆนี่ครับ ขอบยางตัวรีดน้ำฝนก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับกระจกนะ เมื่อสักครู่ให้ดูกาบน็อตฝั่งซ้ายไปแล้วมาดูกาบน็อตฝั่งขวากันบ้างนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะเดิมๆเลยโค้ดเดิมน็อตเดิม สติกเกอร์มก QR code ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์ความดันลมยาง mark สี QC นี่ครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ค บานสุดท้ายฝั่งคนขับก็ดึงให้ดูกันให้ครบทุกบานนี่ครับ คลายความสงสัยกันไปเลยนะฮะนี่ครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ สวยงามนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเราจะไปลองขับกันนะครับลองขับแล้วก็ รายละเอียดภายในมาดูเพิ่มเติมกันต่อนะครับอย่างพวงมาลัยก็จะเป็น พวงมาลัยแบบเรียบๆไปเลยนะครับคันนี้นะฮะใช้งานได้ดี3ก้านจับถนัดมือนะครับ แล้วก็ตัวเลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ 20,000 กว่าโลนะครับ 20,000 กว่าโล นี่ครับเพื่อนๆสตาร์ทเลย นี่ครับเลขไมล์ก็ใช้งานไป 23,000 โลนะครับ 23,000 โล นะฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปลองขับกันนะฮะ มาลองขับกันดูนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปลองขับ นะครับ วนกันสักหนึ่งรอบนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะ ไปนะครับก็เข้ามาอยู่ด้านในรถของเจ้า Isuzu MU-X คันนี้กันแล้วนะครับ คอนโซลเกียร์ก็สวยงามนี่ครับคอนโซลเกียร์สวยงามเลยนะฮะนี่ เบรกมือมีให้ครบเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้โฮนะครับหน้าจอ ก็เป็นจอ Android นะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ครับมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับนี่ครับ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์นะครับนี่ครับ ใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิสัยทัศน์ นะการขับขี่กันนะครับเดี๋ยวลองพาลองขับสักหนึ่งรอบนะครับนี่ฮะเพื่อนๆนะครับปลดเบรกมือก่อนเลยอันดับแรกนะครับนี่ครับ ก็เข้าเกียร์นะครับตำแหน่งดีปกติเลยนะฮะจะมีตัว จอจะเป็นโชว์เกียร์อยู่นะฮะตรงดีตรงนี้นะครับเลขไมล์ก็ 23,000 นะเดี๋ยวลองไปขับดูวนสักรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ มาดูกันว่าการขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ ช่วงล่างนิ่มนวลนะครับช่วงล่างนิ่มนวลนะครับเราอยู่กันที่ต้นยูสคาร์นะครับเสรีไทยซอย64มีนบุรีกรุงเทพนะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวปิดประตูนิดนึงนะครับเราถอยหลัง นี่ครับถอยหลังดูเข้าเกียร์ถอยนะฮะตัว ระบบตัวจอตัวต่างๆนะครับกล้องถอยตรงนี้นะครับเป็นจอ Android นะกล้องถอยรู้สึกว่าต้อง เซตค่าใหม่นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะ นี่ครับกล้องถอย ช่วงล่างนะครับ นิ่มนวลนะช่วงล่างนิ่มนวล นะครับ นี่ฮะ เราเดินหน้า พวงมาลัยก็โอเคนะครับช่วงล่างล้อต่างๆถือว่าโอเคเลย นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังให้ดูกันนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ออโต้โฮนี้ทำอย่างไรใช้อย่างไรมาสาธิตให้ดูกันนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ D นะครับแบบนี้ นะฮะจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ ปกติเนี่ยเราจะปลดที่เกียร์ N ใช่ไหมครับเพื่อเป็นเกียร์ว่างไม่อยากเหยียบเบรกนานๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับกดออโต้โฮได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับออโต้โฮตรงนี้นะครับกดปุ๊บ ตรงนี้นะฮะนี่ครับออโต้โฮขึ้นนะฮะไฟขึ้นละ นี่ครับเพื่อนๆเราเหยียบไปให้สุดเลยนะครับเหยียบเบรกไปให้สุดนี่ครับ เห็นไหมฮะ รถไม่ขยับเลยนะครับผมทั้งที่เกียร์เนี่ยอยู่ตำแหน่ง D อยู่นะ นี่ครับทั้งที่เกียร์เข้าเกียร์ D อยู่นะเรากดออโต้โฮนะครับก็เปรียบเสมือนเราล็อกเบรกไว้เลย นะฮะพอไฟเขียวเสร็จปุ๊บนะครับเราจะเดินหน้าเราก็แค่เหยียบเบรกนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะออโต้โฮก็ปลดล็อกให้เราเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีสำหรับผู้ใช้งานในเมืองนะฮะจอดติดไฟแดงบ่อยๆเนี่ยฮะเวลาเรากดออโต้โฮไว้เนี่ยเขาก็หยุดให้เราเลยนะฮะเบรกมือก็จะล็อก ออโต้ให้เราเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับพอเราแตะคันเร่งออโต้โฮก็ทำงาน ปลดล็อกให้เรานะฮะนี่ครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับก็ปกติเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ช่วงล่างนิ่มนวลนะครับเพื่อนๆวิสัยทัศน์การมองก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถ ค่อนข้างยกสูงนะครับเป็น7ที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับ รัศมีวงเลี้ยวก็โอเคเลยนะฮะเวลาเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยก็โอเคเลยนะฮะนี่เราใช้ออโต้โฮไว้นะเราปลดล็อกได้นะครับ นี่ครับปลดล็อกออโต้โฮแล้ว กลับมาขับเป็นโหมดปกตินะครับเพื่อนๆนี่ครับก็สะดวกสบาย สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลย นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคันนี้นี่ครับ เลขไมล์ก็เท่านี้นะครับ 23,000 กิโลเมตรนะครับไมล์ 23,000 นะครับระบบเกียร์ก็ตามที่แจ้งเลยนะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว ลงทางลาดชันการลื่นไถลโหมด off idling มีหมดนะครับระบบแอร์ก็เย็นมากๆเลยภายในใส่จอ Android คันนี้ได้จอ Android มานะครับลูกค้าน่าจะเปลี่ยนจอใหม่นะวันนี้นะเดี๋ยวผมดูตัวกล้องถอยให้รู้สึกว่าต้องตั้งค่ารีเซ็ตใหม่นะครับตัวกล้องถอยไม่ทำงานนะฮะเดี๋ยวดูให้นะครับเพราะว่าลูกค้าใหม่ท่านใหม่ลูกค้าเดิมเขาไปใส่จอ Android มานะต้องตั้งค่ารีเซ็ตให้ใหม่ อันนี้ไม่เป็นไรนะเราดูให้นะครับผมนี่ครับพร้อมใช้งานแน่นอนนะฮะ นี่ครับ ใช้งานน้อยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะไฟส่องสว่างด้านในก็ ติดครบหมดนะครับที่บังแดดต่างๆกระจกก็เป็นปรับมือนะฮะ standard เดิมๆเลยไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับไฟฉุกเฉินคอนโซลสวยนะคันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับแล้วก็เปิดไฟ หน้าให้ดูกันเปิดไฟ เลี้ยวต่างๆนะครับให้ดูกันระบบไฟกันหน่อยนะครับโครงสร้างภายในภายนอกให้ดูกันไปแล้วสวยๆเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคันนี้นะ เปิดไฟหน้าให้ดูเปิดห้องเครื่องให้ดูการขับขี่ก็ถือว่านุ่มนวลนะตามแบบฉบับ MU-X นะปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆนะครับขับดีแน่นอนนะครับราคา 899,000 บาทนะใครสนใจก็ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 095 056 6926 ใครดูไม่ทันใครตามไม่ทันก็สามารถไปดูด้านล่างได้เลยเลื่อนไปด้านล่างนะฮะจะมีทั้งเบอร์โทรติดต่อแล้วก็มีรายละเอียดไลน์แจ้งไว้ให้เรียบร้อย นะครับพร้อม location ร้านด้วยนี่คือไฟท้ายนะ LED สวยงาม นี่ครับไฟท้าย LED สวยงามนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสวยงามเลยนะครับสำหรับเจ้า All New Isuzu MU-X คันนี้นะฮะขับดีมากนะครับภายนอกภายในนะเดิมๆ แล้วก็ราคาเนี่ยตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับขยับนิดหน่อยก็ได้ราคาได้โฉมใหม่แล้วนะครับได้โฉมใหม่แล้วปี 2022 แท้ด้วยนะครับ 899,000 บาทนะครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับคุณผู้ชม โครงสร้างเดิมภายในภายนอกใช้งานน้อยปี 22 แท้นะครับไมล์ 20,000 เอง นี่ครับด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆติดครบหมดเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูกันหน่อยนะฮะ นี่ฮะ นะครับนี่ฮะ สวยงามพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับล้อเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลยตัวโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับเปิดไฟ daytime ให้ดูนะครับ รถเข้าใหม่นะสภาพแรกเข้าตรงไหนอย่างไรเพิ่มเติมเราก็จะดูแลให้นะครับอย่างเช่นตัวกล้องเมื่อสักครู่นะฮะที่เป็นตัวจอ Android นะครับ ดูให้ใหม่นะครับกล้องถอยนะ ดูให้ใหม่นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เปิดห้องเครื่องให้ดูกัน ระบบไฟเราเช็คให้นะครับวันส่งมอบนะไม่ต้องกังวลเลย นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ ให้ดูกัน นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมัน แล้วก็รายละเอียดโครงสร้างให้ดูกันเลยนะฮะนี่ครับโครงสร้างเดิมๆฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานกันแบบชัดๆเลยนี่ครับเครื่องใหม่ นะครับเครื่องใหม่ เพจเดิมโรงงานนะครับคานหน้าเดิมแน่นอนนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับฝาโปร่งก็เดิมๆเช่นกันนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับแผ่นกันความร้อนนะครับฝาโปร่งเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบ นะฮะน็อตฝาโปร่งเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆเลยนะครับนี่ครับไม่เคยมีการถอดน็อตเดิมๆคานหน้าเดิมๆครับนี่ครับ คานหน้าเดิมๆนะฮะ หม้อน้ำ มาสี QC เครื่องยังใหม่อยู่เลย นี่ครับเครื่องใหม่มากๆฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมคันนี้ ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรถเข้าใหม่ นะฮะเดี๋ยวจะไปการปรับสภาพเช็ครายละเอียดต่อเรื่องระบบไฟระบบ กล้องถอยต่างๆเราเช็คให้หมดพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับเบอร์โทรติดต่อ 095-056-6926 นะครับ ID Line แล้วก็ลิงก์ Line ด้านล่างก็ทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับจะจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเช่นกันนะครับไม่สะดวกเข้ามาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเราก็มีเจ้าหน้าที่ประสานงานนะครับ วิ่งเซ็นให้นะครับถึงบ้านเลยนะฮะนี่ครับปีกนกใหม่ๆเลยนะของใหม่เดิมๆโรงงาน พอรถวิ่งไปแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ All New Isuzu Mu X นะครับ 1.9 Active นะครับปี 2022 แท้ไมล์ 23,000 ค่าตัว 899,000 บาทนะครับรถเข้าใหม่วันนี้ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะฮะเดี๋ยวเอาไปปรับสภาพเช็ครายละเอียดไฟตัวรถเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยสีนี้สวยนะครับคุณผู้ชมสีเขาจะมีความเป็นบรอนซ์นะฮะแต่ไม่บรอนซ์สว่างจ๋าจะแบบเหลือบๆเทาๆหน่อยถือว่าสวยงามนะครับ นี่ฮะ ก็ได้ปีใหม่ใช้งานน้อยๆนะครับไปใช้งานขับดีมาก นะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ 1.9 Active นะครับ 2022 แท้ไมล์ 23,000 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาวันนี้มาอัปเดตรถสวยๆนะครับให้อีกหนึ่งคันนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ด้านในแอร์เย็นมากครับเพื่อนๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะเข้ามาใหม่นะครับย้ำว่ารถเข้ามาใหม่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเดต ปรับสภาพต่อนะครับแล้วก็เช็ค checklist นะครับต่างๆเพิ่มเติมกันต่อเลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับอย่าลืม กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับรถสวยมากนี่ครับโครงสร้างเดิมๆรถสวยเดิมๆเลย นะฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็เพิ่มเติมเข้ามาเบอร์ต่อและรายละเอียดก็ให้ไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ